เอาละครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่ใน Roblox Map Sword Piece กันอีกแล้วนะครับผม ในคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาสอนคุณผู้ชมทำผลปีศาจโกโจนั่นเองนะครับผม ซึ่งเป็นผลที่ ผมไม่แน่ใจว่าดีที่สุดในเกมหรือเปล่านะผมคิดว่าน่าจะดีนะ ดีกว่าผลมังกรอีกนะผลมังกรเนี่ยมันจะมีดีตรงที่ damage นะครับผมแต่ส่วนใหญ่อะ damage มันก็ไม่ได้สำคัญมากนะครับผมแต่ว่าผลโกโจเนี่ย มันตีนะครับเป็นผลที่ตีแบบ AOE นะตีแบบวงกว้างเลยนะครับผมมีกลางอาณาเขตด้วยนะ เพราะฉะนั้นในคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาสอนทำนั่นเองนะครับผม อันดับแรกเลยนะครับผมสิ่งที่เราต้องมี ก็คือช็อกโกแลตโกโจครับซึ่งวิธีที่เราจะทำช็อกโกแลตโกโจเนี่ยครับเราต้องไปหาของ2อย่างเพื่อที่จะเอามาเสกบอสโกโจนะครับผม อันดับแรกครับให้คุณผู้ชมมาที่เกาะนี้ครับผม เกาะนี้นะ นี่ครับอยู่ใกล้ๆกับเกาะแรกเลยนะครับผม แล้วจากนั้นให้คุณผู้ชมครับ ทำการตีเจ้าบอสแชงคูดตัวนี้ไปเลยนะครับผม ตีไปเรื่อยๆนะครับมันก็มีโอกาสนะครับผมไม่แน่ใจว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะที่จะ drop เป็นกล่องช็อกโกแลตนะครับผม เป็นช็อกโกแลต box นะครับ นี่ จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะเดี๋ยวผมถือให้ดู นี่ครับ แบบนี้ จะเป็นรูป ซูคุนะนะซูคุนะแบบไม่มีผมนะซูคุนะหัวโล้นนะครับผม พอคุณผู้ชมได้อันนี้แล้วใช่ไหมครับสิ่งต่อไปที่คุณผู้ชมต้องหาเลยก็คือช็อกโกแลตครับ ซึ่งช็อกโกแลตเนี่ยคุณผู้ชมจะสามารถหาได้ที่ เกาะลิงบาบูนนะครับผมเกาะลิงบาบูน ก็คือเกาะนี้ครับอยู่ใกล้ๆกับเกาะแรกเหมือนเดิมนะครับผม อยู่ใกล้กับเกาะสูงผลด้วยนะครับ โอ้ผลมังกรบินช้ามากเลย พอคุณผู้ชมมาถึงแล้วนะครับให้คุณผู้ชมครับทำการฆ่าบาบูนเลยนะ ฆ่าไปเลยครับ นี่ครับ พอคุณผู้ชมฆ่าไปแล้วนะครับมันก็มีโอกาสนะครับ มากๆเลยนะที่จะ drop เป็นช็อกโกแลตแบบนี้นะครับ พอคุณผู้ชมมีกล่องช็อกโกแลตแล้วก็มีช็อกโกแลตแล้วนะครับผมให้คุณผู้ชมครับ ไปที่เกาะรูปปั้นนะครับผมเกาะรูปปั้นยักษ์นะ ก็จะอยู่ ใกล้ๆกับเกาะแชงคูดนี่นะครับ ห่างกันไปแค่นิดเดียวนะครับผม นี่นะครับเกาะรูปปั้นให้คุณผู้ชมบินไปที่เกาะนั้นได้เลยนะครับ เอาละครับผมเมื่อคุณผู้ชมมาถึงเกาะรูปปั้นแล้วนะครับผมให้คุณผู้ชมมาที่รูปปั้นตัวนี้เลยนะ บินไปเลยครับกระโดดไปเลย ตรงนี้ก็จะเป็นที่สำหรับเสกบอสโกจูนะครับให้คุณผู้ชมทำการเสกไปเลย จากนั้นก็ ทำการ ฆ่าบอสโกจู ซึ่งบอสโกโจนะครับผมก็มีโอกาสที่จะ drop กล่องช็อกโกแลตโกโจนั่นเองนะครับผมซึ่งกล่องช็อกโกแลตโกโจมีไว้สำหรับทำผลโกโจ นะครับ ก็ให้คุณผู้ชมมาตีไปได้เลยนะครับ นี่นะครับผมเมื่อคุณผู้ชมตีเสร็จแล้วนะครับมันก็มีโอกาสนะครับที่จะ drop เป็นกล่องช็อกโกแลตคิทแคทโกโจแบบนี้เลยนะ พอคุณผู้ชมได้แล้วให้เรากลับไปที่ เกาะแชงคูดเกาะเดิมเลยครับ แล้วให้คุณผู้ชมนะครับ มาที่เสาต้นนี้นะคุณผู้ชมก็เจอกับ โกโจนะครับที่มีแต่ท่อนล่างนะไม่มีท่อนบนนี่ครับผม แล้วคุณผู้ชมจำเป็นที่ต้องมี 30,000 Gem นะครับเพียงเท่านี้ครับ คุณผู้ชมก็จะได้ผลปีศาจโกโจเรียบร้อยแล้วนะ แค่มีกล่องช็อกโกแลตโกโจ กับ 30,000 Gem เท่านั้นนะครับ ซึ่ง gem สามารถหาได้จากวิธีไหนบ้างนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาสอนนะครับเทคนิคการฟาร์ม gem ของผมด้วยนะ อันดับแรกนะครับให้คุณผู้ชมไปที่เกาะใหม่เลยนะครับผม เกาะใหม่นะครับก็จะอยู่บริเวณนะครับใกล้ๆกับเกาะลิงบาบูนที่ผมพามานะครับ ตรงนี้เลยนะ โอเคครับเมื่อคุณผู้ชมมาถึงเกาะใหม่แล้วนะครับผม คุณผู้ชมก็แค่มีดาบนะครับดาบอะไรก็ได้ที่สามารถปล่อย skill ระยะไกลได้แบบนี้นะครับ แล้วคุณผู้ชมก็มายืนตรงนี้เลยนะ ตรงนี้เลยแล้วก็ปล่อย skill ใช้ auto click ใช้อะไรก็ได้ครับ ปล่อยไปเลยยาวๆนะครับ ซึ่งเจ้าตัวพวกนี้ครับก็จะ drop นะครับ1ตัว50 gem อันนี้คุณผู้ชมก็จะได้300 gem เลยนะครับแล้วมันค่อนข้างที่จะ เกิดไวมากครับดูนะครับ1 2 3นี่ครับ3วิ3วิคุณผู้ชมได้แล้วนะครับผม ถ้า3วิคุณผู้ชมได้300 gem ใช่ไหม30วิ 3,000 gem 1นาทีคุณผู้ชมจะได้ 6,000 gem เลยนะครับ แล้วทุกๆ1ชั่วโมงนะเอา 6,000 ไปคูณ60เป็นเท่าไหร่ นั่นแหละครับ เยอะมากเลยนะครับผม ซึ่ง ทุกคนอาจจะสงสัยว่า ใช้ได้แค่ดาบอันนี้เหรอ ผมแนะนำว่า ดาบอะไรก็ได้ที่มี skill ระยะไกลนะครับแล้วก็อยากจะให้มัน one shot ได้นะ ไม่ว่าคุณผู้ชมจะเวลเท่าไหร่ก็ตามแต่อยากจะให้อัพนะครับ อัพแต่ดาบเลยนะเพราะว่าเราไม่ต้องโดน damage ไม่ต้องมาอัพเลือดไม่ต้องมาอัพอะไรอยู่แล้วนะครับผม หรือว่าใครที่ไม่มีดาบก็ใช้ผลปีศาจได้นะครับก็มีผลปีศาจหลายผลที่ตีเป็นวงกว้างได้นะครับผม ผมจะยกตัวอย่างดาบนะครับ ที่หาง่ายๆเลย ก็คือดาบ ริฟฟอนนะครับก็คือดาบของแชงคูดนั่นเองนะมันก็จะ drop จากบอสแชงคูดที่ผมพาไปตีเมื่อกี้นะครับก็จะมี skill ระยะไกลแบบนี้นะครับ แต่ข้อเสียมีไหมมีครับก็คือ ดูครับ วงมันค่อนข้างที่จะ เล็กนะครับมันไม่โดนทั้งหมด แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมมีดาบอันนี้นะครับ ดาบอันนี้ ดาบอันนี้ นี่ครับผม ดาบคู่โอเด้งนะ นี่อย่างนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมมีดาบนี้นะครับ ก็ได้นะ skill มันก็ค่อนข้างที่จะกว้างเหมือนกันนะครับ หรือคุณผู้ชมจะหามุมดีๆ หามุมดีๆในการฟาร์ม นี่หามุมนี้ หามุมที่มันโดนทั้งหมดอะครับ นี่มุมนี้ครับ มุมนี้ก็ได้นะครับ นี่ มุมนี้ก็สามารถโดนทั้งหมดได้เหมือนกัน นี่ครับ ยืนตรงนี้ แต่ผมลองดูนะ ถ้าผมกลับไปใช้ดาบกริฟฟอนเหมือนเดิม อยู่ที่มุมด้วยนะครับผมลืมบอกไปนะ ดาบกริฟฟอนก็โดนนะครับผม เกือบทั้งหมดเลยนะ หามุมดีๆ อาจจะโดนทั้งหมดได้นะ แต่เราต้องหามุมเฉียงๆอย่างเงี้ยครับจะโดน 1 2 3 4 5 นะ ก็ได้เยอะเหมือนกันครับ คุณผู้ชมไม่จำเป็นต้องมีดาบที่ดีอะไรมากมายนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็นี่ครับ เคียวนะครับ เคียวนี้สามารถหาได้ง่ายๆนะครับ เพิ่งเริ่มเล่นก็สามารถหาได้นะครับ ผมเคยทำคลิปวิดีโอสอนหาเคียวตัวนี้ไปแล้วนะครับผม ซึ่ง skill ก็กว้างมากครับ คุณผู้ชมสามารถเอามา AFK ได้เลยครับผม เพียงแค่ใส่โค้ดไม่กี่โค้ดแล้วก็ไปซื้อนะ โอเค สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ